ตอนนี้ทำเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับใช้เอง มันจะมีไฟ นี่ ไฟ LED เป็นโคมไฟ อันนี้กระติกน้ำร้อน กระติกน้ำร้อนกินกี่วัตต์ กระติกน้ำร้อน กิน800วัตต์นะครับ อันนี้กิน800วัตต์ ทำงานนะครับ แล้วก็พัดลม อันนี้พัดลมนี่จะกี่วัตต์ไม่แน่ใจ ต้องดูใต้ หมุนดูปิดก่อนนะครับ พัดลมนี่ ขนาด300มิลคืออะไร40วัตต์นะครับพัดลม40วัตต์40วัตต์ก็เปิด มันจะค้างหน่อยเพราะว่าเครื่องอินเวอร์เตอร์นะ หลอดไฟ LED ปิดไฟเลย อันนี้กี่วัตต์220โวลต์นะครับ อินเวอร์เตอร์ทำขึ้นเอง ฟิลิป กี่วัตต์ อันนี้ เท่าไหร่นะ ไม่รู้กี่วัตต์ มัน55มิลลิแอมนะครับมันกินกระแส7วัตต์นี่7วัตต์ นะครับ7วัตต์นะครับ7วัตต์ก็สว่างนะครับใช้อยู่นา นะครับ เปิดเห็นไหมครับ นี่ครับเครื่องอินเวอร์เตอร์ ด้วยหม้อแปลงทำขึ้นเองหม้อแปลงไม่ได้ทำขึ้นเอง แต่ว่าพันใหม่หม้อแปลงไมโครเวฟนะครับทำขึ้นใหม่แล้วก็อันนี้เครื่อง CPU ตัวเก่า อันนี้แบตซื้อต่อเข้ามาอันเก่า นะครับแล้วก็ อันนี้ อุปกรณ์ที่ทำก็มันจะมี MOSFET นะครับ MOSFET เบอร์นี่นะ เบอร์ IRF 3205นะครับ6ตัวแล้วก็จะมี ตัว R นะครับ220แล้วก็ มีตัว2ตัวนะครับ ตัว R 220 2ตัวแล้วก็ตัว R 100โอห์ม100โอห์มอีก2ตัวนะครับ ใช้แล้วก็ตัวไมโคร 1,000 2,220 ไมโคร ผมใช้2ตัวครับ25โวลต์ กระแสที่มันจ่ายออกมา ตอนนี้ก็ 3.2 แอมป์นะครับ ผมจะลองถอดอุปกรณ์ ทั้งหมดแล้วจะไปดูกระแสใหม่ว่ามันจะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองอันนี้ก็กระติกน้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวลองถอดกระติกน้ำร้อนก่อน นี่ครับถอดกระติกน้ำร้อน นี่นะครับถอดแล้วไฟดับแล้วนะครับ แล้วก็กระแสมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 3.3 แอมป์นะครับ ทีนี้จะลองปิดไฟดูนะครับ นี่ปิดไฟแล้วนะครับ ปิดไฟแล้ว ปิดแล้ว อันนี้ไฟแสงสว่างจากข้างบนนะครับส่องลงมา แล้วก็กระแสมันจะเพิ่มเป็น 3.5 แอมป์นะครับ นี่จะปิดพัดลมนะครับ นะปิดพัดลม นะครับปิดแล้วนะครับไม่หมุนแล้ว ไม่หมุนแล้วนะครับแล้วก็ไปวัดดูกระแสเต็มๆ กระแสที่แบตจ่ายมามันก็ 3.8 แอมป์นะครับ อันนี้ก็ ไม่มันจะอุ่นๆนะครับหม้อแปลงมันจะอุ่นจะไม่ร้อนนะครับอันนี้ผม วางกลับหัวนะครับ แล้วก็ ทีนี้จะลองเปิดพัดลมดูนะครับ อันนี้เปิดพัดลม หมดแล้วกระแสก็จะลดลงใช่ไหมครับเมื่อกี้ 3.8 เปิดไฟ ใช่ไหมครับกระแสก็จะ 3.3 จะเสียบกาต้มน้ำร้อนนะครับ อันนี้กาต้มร้อน800 วัตต์นะครับ เสียบ